ใช่แล้วค่ะ งั้นขอเรียนเชิญเลยนะคะ คุณทวีศักดิ์ข่าวเวชพันธ์นะคะ ในหัวข้อค่ะ Huawei FTTO Solution for Hospitality Industry นะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับหัวข้อผมในวันนี้ครับ ก็คือหัวข้อของ Huawei FTTO Solution สำหรับโรงแรมนะครับ FTTO ของ Huawei ก็คือหมายถึงว่าเป็น Fiber to the Office นะครับ ก่อนอื่นก็จะพูดถึงเรื่องของ challenge แล้วก็เรื่องของครับก็คือว่าในในในยุคปัจจุบันนี้ครับ โรงแรมเนี่ยก็คือกำลังเข้าสู่ยุคที่เป็นดิจิตอลนะครับเรื่องของความ smart นะเรื่องของ intelligence นะครับก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับโรงแรม พวก ไอ โอ ที หรือว่าพวก กรอัตโนมัติเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับผมเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดด้วยทำให้ตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดทำให้ทำให้มีการพัฒนาอุปกรณ์ที่เป็น contactless ก็คือว่าไม่ต้องมีการเชื่อมไม่ต้องมีการสัมผัสไร้การสัมผัสทีนี้ทำให้โรงแรมเองก็จะมีการเรื่องของการประหยัดต้นทุนการใช้พลังใช้จำนวน resource ลงไปได้นะครับนี่เป็นเรื่องของด้านด้านด้านขวามือนะครับจะเป็นเรื่องของว่าจาก hotel dot com หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของชื่อเสียงของโรงแรมที่เพิ่มขึ้นครับมาสู่เรื่องของการรายได้ที่เพิ่มขึ้นของโรงแรมหรือว่าการจองโรงแรมมากขึ้นนะครับผมทีนี้จาก TripAdvisor ก็คือเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนเมื่อเข้าพักที่โรงแรมก็จะนำประสบการณ์ที่ดีไปบอกเล่ากับคนอื่นแล้วก็คนที่พักโรงแรมนะครับจะเกิดจากการที่ไป search แล้วก็ไปดูคอมเมนต์ต่างๆแล้วก็ booking ที่โรงแรมนั้นๆนะครับผมแสดงว่า information มีความสำคัญนะครับในการที่จะใช้บริการของโรงแรมนะครับคือเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับว่าเทคโนโลยีข่าวสารข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจำนวนมหาศาลที่มาเกี่ยวข้องกับในการใช้งานของเราพวก ไอ โอ ที จะเป็นต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากนะฮะทีนี้ว่าแล้ว network ที่ที่เราต้องสร้างขึ้นมาที่ต้องการมันเป็นยังไงก็คือว่า network เนี่ยจะต้องควรจะเป็น network ที่เป็นไฟเบอร์ตรงไปหาผู้ใช้ก็คืออย่างเช่นว่าจากอุปกรณ์ต้นทางวิ่งวิ่งไปหาในห้องเลยและเสร็จจากในห้องก็คือกระจายไปใช้งานทำให้ว่าเราไม่ต้องเดินสายจำนวนมากนะครับผมทีนี้ว่า network ที่ต้องการก็คือจะต้องมี bandwidth ที่สูงเพื่อเพื่อว่าเวลาที่เราจะขยายหรือ user ต้องการจะใช้งานมันมันไม่ต้องขยายอุปกรณ์ภายหลังนะครับผม เมื่อเมื่ออุปกรณ์ที่เราต้องการมันมีความหลากหลายมากขึ้น สิ่งที่เราต้องการอีกอย่างก็คือว่าการ management ทำยังไงถึงจะให้ เป็นลักษณะของการ plug and play ก็คือว่าเชื่อมต่อเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วทำงานได้เลยไม่ต้องไป config ให้ยุ่งยาก รวมทั้งว่าเมื่อ เมื่อมีเหตุเสียหรือมีปัญหาเกิดขึ้นทำยังไงจึงสามารถที่จะ จำกัดปัญหาแล้วก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ส่วนอีกเรื่องคือว่า ประสบการณ์ที่ผู้ผู้ใช้สัมผัสได้คือเรื่องของ Wi-Fi ทำยังไง Wi-Fi ถึงจะสามารถที่จะ roaming roaming ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็โดยด้วยที่ว่าสัญญาณที่มี bandwidth ที่ที่สูงทำให้รู้สึกเพลิดเพลินในการใช้งาน Wi-Fi นะครับ หัวเว่ยมอง ตัวโรงแรมนะฮะว่า ฟีเจอร์ที่ต้องการหรือว่าตัว ฟังก์ชันที่ต้องการตามความจำเป็นไปจนถึงว่าในอนาคตคืออะไรบ้าง ก็คือว่าอย่างแรกนะครับในแง่ของความ ความจำเป็นก็จะเป็นแค่ บรอดแบนด์ก็คือว่าเป็นอินเทอร์เน็ตธรรมดารวมกับตัวโทรศัพท์ จนถึงสุดท้ายเลยแล้วกันครับก็คือว่าจนถึงสุดท้ายก็คือว่าควรจะมีบรอดแบนด์มีโทรศัพท์แล้วก็อาจจะมีสิ่ง entertainment ก็คือพวกฟรีทีวี ฟรีทีวี pay ที วี นะครับแล้วก็อาจจะมี Wi-Fi แล้วก็พวก Gate Control อ่ารวมนะครับแล้วก็ระบบที่เป็นตัว Building Automation อันนี้คือตั้งแต่สิ่งที่จำเป็นจนถึงว่า ระบบที่ ระบบที่ใหญ่ที่ว่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ในระบบ เอฟ ที ที โอ ของ Huawei เองครับเราจะจำแนกออกเป็น สี่ ประเภทของ User ครับก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องของตัว Guest Room Guest Room ก็คือเป็นส่วนหลักของโซลูชันของโรงแรม Guest Room ก็คือจะเน้นว่าเป็น all in one นะครับมี service หลายๆอย่างอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณโทรศัพท์ที่เป็นตัวอนาล็อกนะครับหรือว่า ซี เอ ที วี รวมทั้งตัว ครับ ประมาณนี้ฮะแล้วก็ พื้นที่ออฟฟิศ พื้นที่ออฟฟิศก็คือจะเน้นการใช้งานของ พวกสายพวกใช้สายแลนหรือว่าคนจำนวนมากก็คือว่าจะต้องมีตัว เอ พี เข้ามารองรับเพื่อให้รองรับ load ได้จำนวนเยอะๆนะครับผม ส่วนอีกตำแหน่งคือว่าล็อบบี้ล็อบบี้ก็เป็นหน้าตาของโรงแรมนะครับหน้าตาของโรงแรมก็คือว่า user เวลาเข้ามาที่โรงแรมก็จะรู้สึกประทับใจได้จากการที่ มีบริการ service พวกอินเทอร์เน็ตอะไรที่ดีนะครับเช่นว่า Wi-Fi สามารถเชื่อมเชื่อมต่อได้ไหลลื่นนะไม่ไม่หลุดนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งก็คือว่า parking นะครับก็คือจุดจอดรถพอรถเข้ามาจอดแล้วทำไงรถถึงจะต้องมีความปลอดภัยหรือว่าการ การอัตโนมัติในการเปิดปิดกั้นนะครับแผงกั้นรถเข้าออกนะครับ ที่ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็คือมันจะเป็นภาพภาพเดียวของระบบ network ตัวนี้นะฮะ ก็คือ network ของเราก็คือว่าเป็นตัว FTTO นะครับ Fiber to the Office โดยที่ว่า อุปกรณ์ของเราจะมีแค่จริงๆ มีแค่อุปกรณ์ Active มีแค่ สอง ชิ้นหลักๆ ก็คือตัว นะฮะ ตัว โอ แอล ที ตรงนี้นะครับ Optical Line Terminal อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว โอ เอ็น ที หรือ โอ เอ็น ยู นะฮะ โอ เอ็น ยู อ่า โอ เอ็น ที หรือว่า พี โอ อี โอ เอ็น ยู เราจะเห็นว่า โอ เอ็น ยู มันจะติดตั้งอยู่หลายรูปแบบ ทั้งนี้ขึ้นกับ scenario ที่เราเลือกใช้ เช่นว่าอันนี้ก็คือเป็น meeting room นะครับ หรือว่าห้องพัก guest room หรือว่าเป็นจุด outdoor นะครับอย่างที่บอกก็คือว่าอุปกรณ์มี สอง ชิ้นก็คือ โอ แอล ที แล้วก็ โอ เอ็น ยู Network มันง่ายมากเลยฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ทีนี้ว่าการเชื่อมต่อของมันนะครับ โอ แอล ที ไปหาตัว โอ เอ็น ยู เนี่ย ด้วยสายไฟเบอร์เป็นแค่หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นก็คือจริงๆไฟเบอร์หนึ่งในหนึ่งหนึ่งชุดนะครับ อาจจะมี สิบสอง คอหรือ เออสิบสอง คอ ยี่สิบสี่ คอเงี้ยแต่ว่าที่พูดถึงตอนนี้คือว่า หนึ่ง เส้นข้างในนะฮะหนึ่งคอครับ ก็คือมาเชื่อมต่อจาก โอ แอล ที ลิงก์ไปหา โอ เอ็น ยู แต่ทีนี้ว่า เราได้ประโยชน์จากการที่เรามีตัว splitter นะครับ splitter ทำหน้าที่ในการ เอ่อเอาจากสัญญาณจาก หนึ่ง เส้นนะครับ แตกออกเป็นสัญญาณหลายๆเส้นได้ เช่นว่า หนึ่ง ต่อ แปด หนึ่งต่อ หนึ่ง ต่อ สิบหก หนึ่ง ต่อ สามสิบสอง แสดงว่านะครับ เเรามีสายสายแค่เส้นเดียวเดินมา แล้วอาจจะมาถึงแค่ ในแต่ละชั้นนะครับ เช่นว่าในชั้นในชั้นมี ยี่สิบห้า ห้อง เราเอา splitter หนึ่งต่อ สามสิบสอง ไปไปไปวางไว้ตรงหน้าหน้าหน้าชั้นนะฮะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เดินสายไฟเบอร์ไปถึงในห้องเลย จะเห็นว่าแบบนี้จะเป็นการประหยัด ไฟเบอร์ลงไปได้มากและประหยัดสายลงไปได้จำนวนมาก แทนที่วิธีการเดิมคือเราจะต้องตรงนี้เป็นสวิตช์นะฮะ สวิตช์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่มี splitter ในใน solution เก่าๆนะฮะ แล้วจากสวิตช์ตรงนี้เราจะต้องเดินสายไปหาที่ห้องไปแต่ละห้อง สมมุติว่าในห้องนั้นมีต้องการสายสายแลนหกเส้น เราเราต้องเดินหกเส้นจากตรงนี้ จากที่ตำแหน่งที่ splitter เนี่ยไปหาที่แต่ละห้องเลย ซึ่งอาจจะระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร รวมแล้วก็เป็น หกร้อย เมตรแหละฮะ ก็แสดงว่าการใช้รูปแบบนี้เป็นการประหยัดสายลงไปได้นะครับ นี่คืออย่างหนึ่งผมอาจจะอยู่ตรงนี้นานนิดนึง อีกอย่างคือว่า อันนี้เป็นไฟเบอร์นะฮะ ไฟเบอร์เนี่ยมันมี bandwidth ที่สูงมาก นะครับ ก็คือที่เราใช้เป็น พอน ตอนนี้ ความเร็วอยู่ที่สองจิกมันมัน จี พอน เนี่ยความเร็วขาลงไปเนี่ยคือ สองจุดห้า จิกแต่ขาขึ้นไปเนี่ยเป็น หนึ่งจุดสองห้า จิกถ้าเท่าสวิตช์นะฮะทีนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราเราคิดว่าในอนาคต มัน bandwidth นี้มันไม่พอ เราแค่เปลี่ยนอุปกรณ์หัวและอุปกรณ์ท้ายนะฮะ โอ แอล ที เราเปลี่ยนการ์ดนะครับส่วนปลายทางเราเปลี่ยนตัว โอ เอ็น ที หรือ โอ เอ็น ยู แล้วก็ตัวโครงข่ายนี้ไม่ต้องเดินใหม่นะครับใช้สายชุดเดิมเลย splitter ใช้ตัวเดิมนะครับก็แค่เปลี่ยนอุปกรณ์หัวท้าย ระบบสามารถใช้งานได้นะครับอันนี้คือ ไฟเบอร์มันมี bandwidth ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ splitter อย่างที่บอกคือไม่ใช้ไฟแทนที่เดิมมันเป็นสวิตช์ใช่ไหมฮะทีนี้เราเปลี่ยนเป็น splitter ปั๊บเนี่ยมันไม่ใช้ไฟ พอไม่ใช้ไฟปั๊บมันก็ ประหยัดพลังงานเราไปได้เขาเข้า concept ของการ ลดโลกร้อนความเป็น green นะฮะ อันนี้ก็สามารถช่วยได้ครับผม แล้วก็ พูดถึงไฟเบอร์อีกฮะ ไฟเบอร์จากตรงเนี้ย โอ แอล ที นะครับไปหา โอ เอ็น ยู นะครับ ระยะทางที่มันทำได้คือสี่สิบกิโล นะฮะ สี่สิบกิโลคือเพราะฉะนั้นเราไปประยุกต์ได้เยอะนะครับ สี่สิบกิโลนี่หมายถึงว่า ถ้าผมมี splitter เนี่ยมันจะลดทอนสัญญาณลงไป นะฮะทำให้มันระยะทางอาจจะได้ใกล้ใกล้ลง แต่ว่าในการใช้โรงแรมเนี่ยครับ ระยะทางสี่สิบกิโลแล้วรวมกับว่าใช้ splitter ด้วยเนี่ยมันเหลือเฟือฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าประโยชน์มัน มันมหาศาลนะครับ ทีนี้อีกอย่างคือเรื่องของตัว โอ เอ็น ยู นะครับ โอ เอ็น ยู ตรงเนี้ยอย่างที่เห็นว่าเรามีหลาย scenario เช่นว่าในห้องออฟฟิศใน guest room หรือว่า outdoor เนี่ย โอ เอ็น ยู มันก็มีหลายชนิดให้เราเลือกใช้นะครับ บางบางรุ่นเนี่ยครับอย่างเนี้ยจะเป็น พี โอ อี ก็คือเหมือนสวิตช์เลยเพียงแต่ว่า interface ขา uplink ของมันเนี่ยมันเป็น PON นะครับ พอมันเป็น พี โอ อี มันก็ไปต่อให้กับพวกกล้องกล้องวงจรปิดหรือว่าตรง เอ พี Access Point ก็ได้นะครับ หรือว่าบางบางรุ่นเนี่ยฮะรุ่นรุ่นนี้นะครับก็คือว่าใช้โหมดที่ใช้ในห้องเพราะว่ามันมีทั้งตัว Wi-Fi นะครับแล้วก็มีสายแลนครับ แล้วก็สามารถต่อโทรศัพท์บ้านได้นะครับแล้วก็สายแลนก็ต่อกับ ไอ พี ที วี ได้นะครับ ในรูปนี้ก็คือจะโชว์หลายๆอย่าง ทีนี้โดยโดยสรุปนี้ก็คือว่า หนึ่งก็คือว่าหนึ่งห้องใช้แค่หนึ่งไฟเบอร์นะครับ อย่างที่บอกก็คือว่าเดินมาจาก splitter มาถึงในห้องแล้วก็ใช้แค่หนึ่งเส้น จบแล้วไม่ต้องเดินสายเพิ่มแล้ว อีกประมาณหนึ่งปีสมมติว่าเรามีสวิตช์เพิ่มขึ้นถ้าเกิดใช้สายแลนเราก็ต้องเดินสายลากสายยาวๆหนึ่งร้อยเมตรนะฮะแต่ว่าถ้าใช้เป็นระบบนี้ก็คือว่าก็คือแค่เสียบ เสียบสายแลนจากที่ ที่ท้ายของตัว โอ เอ็น ยู นะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งห้องใช้แค่หนึ่งไฟเบอร์พอมันใช้แค่หนึ่งไฟเบอร์ปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของมาตรฐานการประหยัดพลังงานหรือลดโลกร้อนนะฮะของ แอล อี ดี นะครับผมนะครับแล้วก็ไฟเบอร์ถึงห้องรองรับ service หลายๆอย่างนะครับ Best Experience ก็คือว่าตัวตัว โอ แอล ที ตัว โอ เอ็น ยู เราเนี่ยก็มีรุ่นที่มัน support ในเรื่องของการทำ Wi-Fi roaming นะครับทำทำ Wi-Fi roaming ได้นะครับทำให้เวลาที่เราย้ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเน็ตมันไม่ไม่สะดุดนะครับผมอันที่สำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของ base ที ซี โอ นะครับเอ่อ total cost นะครับก็คือเนื่องจากว่าพอเราลดการเดินสายนะฮะสายนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับเมื่อเราลดการเดินสายลงไม่ได้ลดจำนวนตอนนี้สายทองแดงมันแพงกว่าสายไฟเบอร์นะครับการลดสายลงได้หนึ่งก็คือเรื่องของค่าสายอันที่สองคือเรื่องของค่าแรงอันที่สามก็คือเรื่องของเอ่อการซ่อมบำรุงเพราะว่าการที่มีสายเยอะเราก็ต้องไปยุ่งกับ port หรือว่าสายจำนวนเยอะทำให้ซ่อมบำรุงเยอะนะฮะก็จะวนเวียนอยู่กันซ่อมบำรุงเป็นจำนวนจำนวนมากก็ต้องใช้ตัวพนักงานหรือว่าช่างหลายคนในการแก้ปัญหานะครับจากจากการที่หัวเว่ยหรือว่าจะมีบริษัทอื่นที่ลองได้ลองลองเทียบ solution ดูครับเขาพบว่าสามารถที่จะลดต้นทุนได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะมีสไลด์โชว์นิดนึงครับผมอันนี้ครับก็คือจะจะแสดงภาพให้เห็นว่า สมมติว่าในห้องแต่ละห้องนะครับใช้สายสายหกเส้นนะครับใน solution แบบเดิมที่เป็นเป็นแลนนะฮะหกเส้นแล้วหกเส้นเราต้องเดินจากสวิตช์มาถึงในห้อง แต่ว่าถ้าใช้เป็น solution ที่เป็นตัว จี พอน เราก็เดินแค่ตัวจาก splitter นะครับ เดินสายมาหนึ่งสาย แล้วก็จากท้ายของตัว โอ เอ็น โอ เอ็น ที นะฮะก็จะเดินสายไปหาตามแต่ละจุด สายยังคงต้องใช้อยู่ เพียงแต่ว่าระยะทางมันสั้นขึ้นนะครับ ถ้าเทคโนโลยีในอนาคตมันเปลี่ยน เราไม่ต้องเปลี่ยนสายทั้งเส้นยาวๆนะฮะ เราเปลี่ยนสายแค่แค่ตรงนี้นะครับ ส่วนสายไฟเบอร์เนี่ยยังคงใช้ได้นานอีกประมาณ สามสิบ ปีนะครับผม ประมาณ สามสิบ ปีครับเทคโนโลยีของตัว โอ แอล ที กับ โอ เอ็น ที ตอนนี้ครับ ตัว โอ เอ็น ที เองเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะเรียกเป็น Fat เอ พี Fat เอ พี ก็คือว่าไม่มีความสามารถในการทำ roaming ครับ คือคือมันไม่ได้ roaming เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใช้ เอ เอส ไอ ดี เดียวกันนะครับเราเราเคลื่อนย้ายจากจุดไปจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเชื่อมต่อให้ใหม่ เราอาจจะไม่สังเกตแต่มันเชื่อมต่อให้ใหม่แต่ไม่ใช่การโรมมิ่งนะครับผมแต่ว่า หัวเว่ยมีตัวตัว GPON ของหัวเว่ยนะครับมีเทคโนโลยีอีกตัวคือว่ามันทำตัวเป็น เอ พี เอ พี แล้วก็ โอ เอ็น ยู ทำตัวเป็น เอ พี แล้วก็ โอ แอล ที ทำตัวเป็น เอ ซี ได้ด้วยเราเรียกเราเรียกว่าเป็นตัว Optical เอ พี นะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นว่ามันก็สามารถที่จะทำโรมมิ่งได้นะครับ ทีนี้ก็กลายเป็นว่าในในห้องในห้องที่เราจะ ติดตั้งตัว โอ เอ็น ยู เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบโรมมิ่งหรือเอาแบบที่ไม่มีโรมมิ่งเพราะจริงๆแล้วในห้องครับมันไม่จำเป็นต้องทำโรมมิ่ง นะครับเพราะว่าเราอยู่ในห้องเราไม่ไม่ได้ไปไหนนะครับ อันนี้จะเป็นการศึกษาของหัวเว่ยที่ที่จีนนะครับก็คือที่ เอช คิว ของหัวเว่ยเองนะครับ คือเดิมมันมีระบบที่มันเป็นใช้สายแลนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้ว่าหัวเว่ยก็ได้ เปลี่ยน solution ของตัวเองโดยใช้ PON นะครับเป็นเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ก็คือมีทั้งสองแบบ ใน site เดียวกัน แล้วก็มาทดลอง calculate เรื่อง cost ดูนะครับก็จะเห็นว่า ในส่วนหัวเว่ยนะก็คือว่าค่าอุปกรณ์นะครับ สวิตช์เนี่ยครับ solution ที่เป็นสวิตช์หรือ traditional เนี่ยครับมันถูกกว่า นะก็คือว่า PON แพงกว่าประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า cost ที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ material เรื่องค่าติดตั้งเรื่องการการค่าติดตั้ง พวกนี้ก็คือว่า PON ถูกกว่าทั้งหมดนะครับผมก็คือโดยรวมแล้วเนี่ย CAPEX ก็คือลดลงประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นผลจากการที่ทำโดยหัวเว่ยแต่ว่าฝั่งขวามือนะครับทำโดย ไอ บี เอ็ม นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าของ ไอ บี เอ็ม ก็คือสรุปมาว่า CAPEX ก็ลดลงนะครับผมแล้วว่า OPEX ก็ลดลงเหมือนกันนะ ที ซี โอ ก็ลดลงนะครับ ตอนนี้กำลังจะพูดถึงเรื่อง Subsystem ว่ามันมี รูปแบบต่างๆอะไรบ้าง Subsystem คือว่าอย่างเช่นว่า Subsystem ของตัว ดับเบิลยู แลน ก็คือ Wi-Fi นะครับผม Wi-Fi เนี่ย <laughs> Wi-Fi เนี่ยครับ ในห้องปกติเราอาจจะใช้แค่เป็นตัว โอ เอ็น ที ธรรมดา โอ เอ็น ที Wi-Fi ธรรมดา เพราะว่า โอ เอ็น ที Wi-Fi เนี่ยมันสามารถที่จะรองรับ service ได้หลาย ๆ ประเภท คือมันจะเป็น all in one นะฮะก็คือรับทั้งตัว Wi-Fi รับทั้งตัวโทรศัพท์ รับทั้งตัวสายแลนนะครับ หรือบางรุ่นก็คือจะมี C ซี เอ ที วี ในตัวนะครับสำหรับสำหรับรับพวก True Vision นะครับ ส่วนพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางนะครับ พื้นที่เปิดอาจจะเป็นลักษณะของการที่ใช้ตัว โอ เอ็น ยู ที่รองรับ พี โอ อี และเชื่อมต่อมาหาตัว เอ พี นะครับ เชื่อมเชื่อมต่อ โอ เอ็น ยู ก็คือจะจะมองเป็นเหมือนเป็น backhaul นะครับ backhaul ให้กับตัว เอ พี นะครับแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ โอ เอ็น ยู ที่มันเป็น อันนี้ครับที่ที่ผมบอกมันเป็น Optical เอ พี ก็ได้เหมือนกัน ครับผม อ่าครับผม อันนี้ต้องไปอย่างเร็วๆแล้วครับ อันนี้ subsystem ที่สองก็คือจะมองว่าตัวปกติแล้วเนี่ย โทรศัพท์นะฮะโทรศัพท์แบบที่เป็นโทรศัพท์อนาล็อกนะฮะเราจะต้องเดินสายแยกจาก เอ็ม ดี เอฟ มาหาที่แต่ละห้องเลย แต่ว่าการใช้ จี พอน นะครับเราสามารถที่จะเอาโทรศัพท์มาต่อที่ตัว โอ เอ็น ยู ได้เลยนะครับผมก็คือไม่ต้องเดินสายไกลๆ เพราะว่าที่ โอ เอ็น ยู เองเนี่ยหรือ โอ เอ็น ที เนี่ยมัน support port ที่เป็นอนาล็อกนะครับผมแล้วมันจะแปลงเป็นดิจิตอลให้เองนะครับ อีกแบบก็คือว่า ถ้าเรารับสัญญาณพวกวิดีโอพวก True Vision อะไรเงี้ยครับผม เราสามารถที่จะผนวกสัญญาณจากตัว transmitter ตรงนี้ครับ ก็คือมาที่ตัว multiplexer แล้วก็ใช้โครงข่ายร่วมกันได้เลยนะครับแล้วก็ output ก็คือมาออกที่ตัว โอ เอ็น ที นะครับ ก็ประหยัดโครงข่ายไปได้ไม่ต้องเดินสาย ตัวกล้องนะฮะอย่างที่อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกคือว่าตัวตัวกล้องเองนะครับ เนื่องจากว่าเทคโนโลยี จี พอน เนี่ยมันไปได้ระยะไกลนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ มันไปได้ระยะไกลแล้วก็ bandwidth มันสูง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ เอาเอากล้องมาต่อกับตัว โอ เอ็น ยู นะครับโดยที่ว่า โอ เอ็น ยู เองสามารถที่จะรองรับพวก พี โอ อี หรือไม่มี พี โอ อี ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้เป็น รูปแบบของ scenario ของในในห้องพักนะครับก็คือว่าโอ้ยเองมี solution ที่เป็นตัว นี่คือ โอ แอล ที นะฮะ โอ แอล ที เชื่อมต่อมาหาตัว splitter แต่ splitter ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันจ่ายไฟไฟจ่ายไฟ ดี ซี ได้ด้วย เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ไปนะครับ ดี ซี บวกกับสัญญาณไฟเบอร์นะครับ ที่ โอ เอ็น ยู ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องปลั๊กไฟ ก็คือจะเป็นเป็นรุ่นพิเศษที่มันรองรับการการจ่ายไฟด้วย ไอ้ power over fiber นะฮะอันนี้ได้ประมาณไม่เกิน แปดร้อย เมตรนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะฮะก็คือรูปแบบคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เป็น พี โอ เอฟ เนี่ยครับเราสามารถที่จะใช้เป็นเป็นสายไฟเบอร์ธรรมดาแล้วก็เข้า splitter แล้วก็มาออกที่ตัว โอ เอ็น ยู ก็ได้ แล้วก็ โอ เอ็น ยู ก็จ่ายให้กับตัว เอ พี นะครับ อันนี้ที่ล็อบบี้ก็จะคล้ายๆกัน ผมขอไปเร็วๆนะฮะ plugging ก็จะคล้ายกันนะครับ ก็คือว่าตัว โอ แอล ที มาที่ splitter แล้วก็เข้ามาที่ตัว โอ เอ็น ยู นะครับ แล้วก็จากนั้นก็คือจ่าย พี โอ อี ให้กับกล้อง อันนี้จะเป็นเคสคร่าวๆที่โรงแรม ห้า ดาวนะครับ ก็คือเขามี network เดิมอยู่แล้ว และทีนี้เขาต้องการจะเปลี่ยนเนื่องจากว่าจำนวนสายมันเยอะ พอพอสายมันเยอะนะครับเขารู้สึกว่ามันไม่ไม่คล่องตัวในการ maintenance นะครับ ก็หัวเว่ยก็ทำการ implement ให้และผลที่ได้ก็คือว่าเรื่องของการลดต้นทุน ค่าอุปกรณ์พอๆกัน ค่าสาย accessory ก็คือลดลงมานะครับ แล้วก็ค่าสายลดลงมา รวมทั้งค่า maintenance เพราะอย่างที่บอกคือว่า network มันลดความซับซ้อนลงไป เพราะฉะนั้นการ maintenance ก็จะง่ายขึ้นนะก็ก็ปัญหาก็น้อยลงนะครับ หัวเว่ยเป็น number one นะครับทั่วโลกใน Product ที่เราเรียกว่าเป็นตัว broadband broadband นี่คือมีทั้งส่วนที่เป็นตัว wireless แล้วก็เป็นเป็นเป็นใช้สายนะฮะก็คือหัวเว่ยเป็นเจ้าตลาดทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ต่างๆของหัวเว่ยมี โอ แอล ที นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้ ก็คือมี เอ็กซ์ สิบเจ็ด อันนี้ใช้ใน Carrier ก็คือรองรับ user เป็นเป็นเป็นหมื่น user นะฮะต่อหนึ่งตัว ส่วนตัวเล็กๆ ย่อมๆ ก็คือว่าอันตัวนี้ก็เป็น เอ็กซ์ สอง ก็คือมี สิบหก สิบหก พอร์ตคูณสอง สองการ์ดนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือมีตั้งแต่ สี่ พอร์ตจนถึง สิบหก พอร์ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว โอ ดี เอ็น Optical Diffusion Network ก็คือเป็นตัวพวกไฟเบอร์ทั้งหลายนะครับ นี่ก็หน้าตาของ โอ เอ็น ยู หลายๆตัวนะครับ มีหลาย ๆ รุ่น มีมากกว่านี้ครับประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ รุ่นนะครับ ก็คือรองรับความต้องการได้หลากหลายรูปแบบ อันนี้จะเป็นตัวเมื่อกี้เป็นตัวเล็กเป็น pizza box นะฮะ ก็คือจะมี โอ แอล ที ที่รองรับ เอ ซี หรือ ดี ซี แล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ครับที่ที่พูดถึงก็คือว่าอุปกรณ์ที่เป็นตัว power power supply equipment นะครับทำหน้าที่เป็นตัว splitter ด้วย ก็คือรับ PON จาก โอ แอล ที มา หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ในตรงนี้จะมี สิบหก พอร์ต จ่ายไฟพร้อมกับจ่ายไฟพร้อมกับตัวตัว PON ไปพร้อมกันนะครับผม อันนี้คือได้แปดร้อยเมตร นี่ก็หน้าตาของตัว โอ เอ็น ยู ที่แบบฝังผนังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ประมาณนี้ในโรงแรมนะครับ เช่นว่า Huawei จะมีตัว Network Management ก็คือ eSite นะครับ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในแต่ละที่นะครับ eSite แล้วมี โอ แอล ที แล้วมีตัว Splitter หน้าตาอย่างนี้ก็มีนะฮะ แล้วก็มีตัว เอ พี เอ พี ใช้ต่อกับ โอ เอ็น ยู ได้นะครับผม แล้วก็ในห้องอาจจะเป็นตัว โอ เอ็น ยู แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น Wi-Fi ด้วยครับก็ครับก็จบเท่านี้ครับ ก็มีคำถามนี่ก็เชิญได้นะครับผม หรือว่าเดี๋ยวเชิญเชิญข้างนอกถามที่นอกอะไรครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ คุณทวีศักดิ์ค่ะ เวชพันธ์มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับทุกท่านนั่นเองค่ะ